สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูปู่ จี อี เค นะครับ ออกจากนะครับเคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกกันนะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ ถือว่าเป็น จี อี เค คันที่ทำสีใหม่นะครับคันแรกของรุ่นเลยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้นะครับปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับกำลังรอห่วงทางสะดวกนะครับ เดินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ห่วงทางสะดวกนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ของปู่นะครับ ก็เป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนนะครับ ยิ่งช่วงเร่งเครื่องด้วยนะครับ โอ้โห แบบมันมากๆนะครับสำหรับปู่ จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆนะครับ จะไปแพ้จะไปผ่านประแจหมายเลขหนึ่งนะครับ ประแจหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ จะออกจากทางสองนะครับ ผ่านประแจหมายเลขหนึ่งเพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ เดี๋ยวเรามาปู่มาดูปู่หักซ้ายสุดเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับปู่ จี อี เค นะครับ สุดยอดในรุ่นนะครับ ถือว่ารุ่นนี้ทำสีใหม่เลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับปู่ จี อี เค เนี่ยใช้มายาวนานนะครับ นี่นะครับกำลังหักซ้ายสุดนะครับ เพื่อเข้าทางประธานนะครับสำหรับปู่ จี อี เค นะครับ เครื่องยนต์คัมมิน เค ที สามสิบแปด แอล นะครับ ขนาดความจุนะครับ สามหมื่นแปดพัน ซีซี นะครับ สิบสอง สูบนะครับ รุ่นนี้มี สอง เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนะฮะถูกใจคลิปนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ